สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะมารีวิวพระเครื่องนะคะ ถ้าทุกคนไหนเห็นเหรียญนี้แล้วนึกได้เลยว่าเป็นเหรียญอะไรของหลวงพ่อท่านไหนนะคะ พูดเลยว่าเพื่อนๆต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ท่านหนึ่งเลยค่ะ นี่แอดมินให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือแทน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 อ่า นี่ค่ะ จะมีค่าบูชาค่ะ ก็คือจะได้ทั้งเหรียญแล้วก็ตัวรูปด้วย อ่ะ ดูรูปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะเดี๋ยวเหรียญมาดูรายละเอียดกัน รูปนี้ค่ะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นรูปวาดนะคะ นี่ ขอดูกันดีกว่า อันนี้เป็นรูปจำลองนะคะ ธนบัตรใบแรกของประเทศไทยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาใช้นะคะ โดยพิมพ์ขึ้นตอนปี เอ่อ รัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ รูปนี้ค่ะ อยู่ในหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร ซึ่งต้นฉบับนี้ค่ะ เป็นลูกศิษย์นำมาให้กับหลวงพ่อเจิมและกรรมการเพื่อพิมพ์แจกเป็นวิทยาทานนะคะ ส่วนข้างหลังก็คือเป็นยานค่ะ ยานของหลวงพ่อชำนาญนะคะ อุ๊ย แอดมินแอบเฉลยแล้ว ว่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อชำนาญนี่เองนะ เพื่อนๆมาดูกัน ดูเหรียญนี้กันนะคะ นี่ โอ้โอเค อ่ะ อันนี้ค่ะ ก็คือเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะคะ ของหลวงพ่อชำนาญค่ะ ก็จะเป็นเหรียญไพรีพินาศค่ะ หลวงพ่อชำนาญอยู่วัดบางกุฎีทองนะคะ อันนี้ท่านออกตอนอยู่วัดบางกุฎีทองค่ะ ปทุมธานี เป็นเหรียญสวยนะคะ อืม เหรียญไพรีพินาศนะคะ ก็คือจะเป็นพระนารายณ์นะคะ แผงฤทธิ์อยู่บนหนุมาน เป็นการพิชิตชัยนะคะ เป็นเหรียญที่สวยมากของหลวงพ่ออีกเหรียญหนึ่งเลยค่ะ อืม ด้านหน้าค่ะ เป็นพระนารายณ์ทรงกระบี่ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นหลวงรูปของหลวงพ่อชำนาญค่ะ นั่งเป็นพระประธานนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรถอดรูปค่ะ จะเป็นยันมหานิยม ยันหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ยันหนุมาน ยันหนุนชะตา ยันค้ำดวง ยันคุณดวง แล้วก็กันภัยแปดทิศ ลงอักขระต่างๆนะคะ อืม ซึ่งถ้าเป็นเหรียญข้างหน้าค่ะ ก็จะมีความเชื่อว่า อันนี้จะเป็นเหมือนการสู้แล้วไม่มีวันตาย มีพละกำลัง ชนะรอบทิศนะคะ มีมหาอำนาจ มีมหาบารมี เออ นี่ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นยันต่างๆ ก็จะเป็นที่เตือนใจนะคะว่า ให้เอ่อมีการครองสติช่วยปลอดปลอดภัยนะคะ นี่ อืม มา ดูกันดีกว่าค่ะ ว่ารายละเอียดของพระนี้องค์พระเครื่องรูปนี้นะคะไพรีพินาศของหลวงพ่อชำนาญจะหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาส่องกล้องกันดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญใหม่นะคะ ยังไม่ได้เจาะห่วงค่ะ นี่คือเป็นด้านของพระนารายณ์ทรงหนุมานนะคะ นี่ก็จะเห็นเลยว่า อันนี้คือทรงหนุมาน ก็จะเป็นเอ่อพระนารายณ์อยู่ข้างบนนะคะ ถือหอกธนูอยู่นะคะ พร้อมสู้รบเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหนุมานค่ะ นี่ ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่ชัดมากนะคะ หนุมานถืออุปเอ่อเขาเรียกว่าอาวุธของหนุมานนะคะ นี่ข้างล่างก็จะเป็นยันต่างๆของหลวงพ่อชำนาญนะคะ คือถ้าเพื่อนคนไหนเป็นลูกศิษย์ที่นับถือหลวงพ่อชำนาญอันเนี้ย ยันเต็มเลยค่ะ ของหลวงพ่อชำนาญเองเลย อ่ะ นี่คือข้างหน้านะคะ ส่วนข้างหลังค่ะแอดมินพาไปดูข้างหลังด้วย ข้างหลังก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อชำนาญค่ะ นี่ เป็นปางนั่งสมาธินะคะ ท่านนั่งสมาธิอยู่แล้วก็เป็นการลงยันแล้วก็โค้ดต่างๆค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเขียนเลยว่า เป็นหลวงพ่อชำนาญนะคะ ตอนท่านอยู่วัดบางกุดีทองค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นการเขียนยันรอบทิศเลยค่ะ นี่วิมีเลขด้วย เพื่อนๆคนไหนชอบเลขนะคะแอดมินเห็นเลขสองหนึ่งมีใครเห็นเหมือนแอดมินไหมนะเลขสองหนึ่งตรงนี้แอดมินไม่แน่ใจว่าเลขตรงนี้คือเป็นเลข หรือเป็นยันนะคะอ่าแล้วก็มีคำว่าสติค่ะ เป็นการให้คนที่ลูกศิษย์ที่บูชาคนที่นับถือนะคะครองสติไว้ให้มั่นค่ะ อันนี้คือคำว่าศีลค่ะ รักษาศีลอย่างดีด้วยนะคะ อืม โอ้แอดมินพยายามจะซูมให้เห็น ต้องระยะไหนดีนะโอเค อ่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นภาพรวมของเหรียญไพรีพินาศของหลวงพ่อชำนาญกันนะคะ อ่า นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าแอดมินดูจากราคาตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะราคาก็บวกลบกันเลยค่ะ เพราะว่ามีสร้างแค่หนึ่งแสนเหรียญนะคะ ราคาก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแอดมินไม่ได้ปล่อยขายเองนะคะ ไม่ได้ปล่อยเช่านะคะแอดมินก็คือเช่ามาเป็นการบูชา เพราะว่าแอดมินเอ่อนับถือหลวงพ่อชำนาญแล้วค่ะ เคยได้เจอท่านด้วยนะคะ แล้วก็ท่านน่ารักมาก ให้แอดมินเข้าไปกราบไหว้แล้วก็เหมือนให้กับเอ่อรูป ยันนะคะแอดมินได้ยันจากท่านกับมือท่านมาเองเลยด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าแอดมินเอ่อนำเหรียญของหลวงพ่อชำนาญมารีวิวเพิ่มกันนะคะ ถ้าใครได้เหรียญนี้มาบูชาเหมือนกันก็คือคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินจะมารีวิวพระเครื่องนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนเห็นเหรียญนี้แล้วนึกได้เลยว่าเป็นเหรียญอะไรของหลวงพ่อท่านไหนนะคะ พูดเลยว่าเพื่อนๆต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ท่านหนึ่งเลยค่ะ นี่แอดมินให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็คือแทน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 อ่า นี่ค่ะ จะมีค่าบูชาค่ะ ก็คือจะได้ทั้งเหรียญแล้วก็ตัวรูปด้วย อ่ะดูรูปก่อนแล้วกันนะคะ เพราะเดี๋ยวเหรียญมาดูรายละเอียดกัน รูปนี้ค่ะก็จะเป็น เอ่อ เป็นรูปวาดนะคะ นี่ ขอดูกันดีกว่า อันนี้เป็นรูปจำลองนะคะธนบัตรใบแรกของประเทศไทยค่ะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาใช้นะคะ โดยพิมพ์ขึ้นตอนปีรัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะ รูปนี้ค่ะ อยู่ในหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร ซึ่งต้นฉบับนี้ค่ะ เป็นลูกศิษย์นำมาให้กับหลวงพ่อเจิมและกรรมการเพื่อพิมพ์แจกเป็นวิทยาทานนะคะ ส่วนข้างหลังก็คือเป็นยานค่ะ ยานของหลวงพ่อชำนาญนะคะ อุ๊ย แอดมินแอบเฉลยแล้ว ว่าเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อชำนาญนี่เองนะ เพื่อนๆมาดูกัน ดูเหรียญนี้กันนะคะ นี่ โอ้โอเค อ่ะ อันนี้ค่ะ ก็คือเป็นเหรียญเนื้อตะกั่วนะคะ ของหลวงพ่อชำนาญค่ะ ก็จะเป็นเหรียญไพรีพินาศค่ะ หลวงพ่อชำนาญอยู่วัดบางกุฎีทองนะคะ อันนี้ท่านออกตอนอยู่วัดบางกุฎีทองค่ะ ปทุมธานี เป็นเหรียญสวยนะคะ อืม เหรียญไพรีพินาศนะคะ ก็คือจะเป็นพระนารายณ์นะคะ แผงฤทธิ์อยู่บนหนุมาน เป็นการพิชิตชัยนะคะ เป็นเหรียญที่สวยมากของหลวงพ่ออีกเหรียญหนึ่งเลยค่ะ อืม ด้านหน้าค่ะ เป็นพระนารายณ์ทรงกระบี่ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นหลวงรูปของหลวงพ่อชำนาญค่ะ นั่งเป็นพระประธานนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นยันเกาะเพชรถอดรูปค่ะ จะเป็นยันมหานิยม ยันหลายอย่างเลยค่ะ แล้วก็ยันหนุมาน ยันหนุนชะตา ยันค้ำดวง ยันคุณดวง แล้วก็กันภัยแปดทิศ ลงอักขระต่างๆนะคะ อืม ซึ่งถ้าเป็นเหรียญข้างหน้าค่ะ ก็จะมีความเชื่อว่า อันนี้จะเป็นเหมือนการสู้แล้วไม่มีวันตาย มีพละกำลังชนะรอบทิศนะคะ มีมหาอำนาจ มีมหาบารมี เออ นี่ ส่วนข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นยันต่างๆ ก็จะเป็นที่เตือนใจนะคะว่า ให้เอ่อมีการครองสติช่วยปลอดปลอดภัยนะคะ นี่ อืม มา ดูกันดีกว่าค่ะ ว่ารายละเอียดของพระนี้องค์พระเครื่องรูปนี้นะคะไพรีพินาศของหลวงพ่อชำนาญจะหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาส่องกล้องกันดีกว่าค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญใหม่นะคะ ยังไม่ได้เจาะห่วงค่ะ นี่คือเป็นด้านของพระนารายณ์ทรงหนุมานนะคะ นี่ก็จะเห็นเลยว่า อันนี้คือทรงหนุมาน ก็จะเป็นเอ่อพระนารายณ์อยู่ข้างบนนะคะ ถือหอกธนูอยู่นะคะ พร้อมสู้รบเลยค่ะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นหนุมานค่ะ นี่ ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ที่ชัดมากนะคะ หนุมานถืออุปเอ่อเขาเรียกว่าอาวุธของหนุมานนะคะ นี่ เนี่ยข้างล่างก็จะเป็นยันต่างๆของหลวงพ่อชำนาญนะคะ คือถ้าเพื่อนคนไหนเป็นลูกศิษย์ที่นับถือหลวงพ่อชำนาญอันเนี้ย ยันเต็มเลยค่ะ ของหลวงพ่อชำนาญเองเลย อ่ะ นี่คือข้างหน้านะคะ ส่วนข้างหลังค่ะแอดมินพาไปดูข้างหลังด้วย ข้างหลังก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อชำนาญค่ะ นี่ เป็นปางนั่งสมาธินะคะ ท่านนั่งสมาธิอยู่แล้วก็เป็นการลงยันแล้วก็โค้ดต่างๆค่ะ อันนี้ค่ะก็จะเขียนเลยว่า เป็นหลวงพ่อชำนาญนะคะ ตอนท่านอยู่วัดบางกุดีทองค่ะ นี่ แล้วก็จะเป็นการเขียนยันรอบทิศเลยค่ะ นี่ วิมีเลขด้วย เพื่อนเพื่อนคนไหนชอบเลขนะแม่คะแอดมินเห็นเลขสองหนึ่งมีใครเห็นเหมือนแอดมินไหมนะเลขสองหนึ่งตรงนี้แอดมินไม่แน่ใจว่าเลขตรงนี้คือเป็นเลข หรือเป็นยันนะคะ อ่า แล้วก็มีคำว่าสติค่ะ เป็นการให้คนที่ลูกศิษย์ที่บูชา คนที่นับถือนะคะ ครองสติไว้ให้มั่นค่ะ อันนี้คือคำว่าศีลค่ะ รักษาศีลอย่างดีด้วยนะคะ อืม โอ้แอดมินพยายามจะซูมให้เห็น ต้องระยะไหนดีนะโอเค อ่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นภาพรวมของเหรียญไพรีพินาศของหลวงพ่อชำนาญกันนะคะ อ่า นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถ้าแอดมินดูจากราคาตลาดทั่วไปนะคะ ก็จะราคาก็บวกลบกันเลยค่ะ เพราะว่ามีสร้างแค่หนึ่งแสนเหรียญนะคะ ราคาก็จะประมาณ หนึ่งพัน บาทนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าแอดมินไม่ได้ปล่อยขายเองนะคะ ไม่ได้ปล่อยเช่านะคะแอดมินก็คือเช่ามาเป็นการบูชา เพราะว่าแอดมินเอ่อนับถือหลวงพ่อชำนาญแล้วค่ะ เคยได้เจอท่านด้วยนะคะ แล้วก็ท่านน่ารักมาก ให้แอดมินเข้าไปกราบไหว้แล้วก็เหมือนให้กับเอ่อรูปยันนะคะ แอดมินได้ยันจากท่านกับมือท่านมาเองเลยด้วย นี่ค่ะเพื่อนๆ ไว้เดี๋ยวรอบหน้าแอดมินเอ่อนำเหรียญของหลวงพ่อชำนาญมารีวิวเพิ่มกันนะคะ ถ้าใครได้เหรียญนี้มาบูชาเหมือนกันก็คือคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ